รถบัสนะครับ จะทานข้าวกันทานข้าวอีกไหมทานข้าวหรือยังรถบัสถ้าไม่จะยังไม่ทานไปหาอะไรทานที่โรงทานแล้วก็ขึ้นรถเลยนะครับแล้วก็ช่วยเช็คด้วยนะครับ อุดมลูกอุดมเพนช่วยเช็คอุดมเพนอุดมเพนช่วยเช็คคนให้พ่อด้วยนะลูกนะว่าใครตกค้างไหมนะลูกนะพ่อฝากหน่อยนะช่วยกันนะโบด้วยอะไรด้วยช่วยกันนะลูกนะ นี่เขาประชดพ่อป่ะเนี่ย ประชดพ่อไหมเนี่ยประชดไหม ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับสาธุสาธุสาธุครับให้พี่ร่ำรวยนะทั้งครอบครัวเลยถ้ามีโอกาสเราได้เจอกันอีกเนาะถ้าพี่มาผมหยุดพี่มาผมหยุด ได้ไหมพี่มาผมหยุดได้ไหม ฮะ ไม่ฮะ ไม่ผมพอพี่มาผมหยุดไง หยุดให้พี่เข้าก่อน
อะไร
โอ้ยอร่อยมากนะครับอ๋อเราต้องมาเป็นทีมใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่เอาเบอร์ผมไปเลยถ้าพี่มาเมื่อไหร่พี่โทรปุ๊บพี่มาปุ๊บผมหยุดปั๊บผมไม่มามาที่หลัง ครับผมก็มาจากปทุมมาช่วยท่านเนาะจะเป็นลูกท่านแล้วนี่ต้องช่วยกันนะฮะ
ลาพระอาจารย์
คุณพ่อหลบนิดนึงนะฮะ คุณพ่อหลบนิดนึงเข้ามาลูกมาลาพระอาจารย์ลูกมา
เอาขึ้นมาว่างก่อนเราก็จะถ่ายรูปทีเดียวเลยเอาขึ้นเอาตัวนั้น เอาในบานน่ะออกมาใส่ตัวนี้ให้มันเต็มเนี่ยให้ในบานตั้งงามๆขยับมาทางพี่ขยับมาทางพี่ขยับมาทางนี้เนี่ยขยับมาทางนี้
เรียงเงิน เอากระดาษโอพี่ไอเรียงเงินให้มัน
เอากระดาษเก็บไว้กระดาษเอาออกยางรัดด้วยตัวนั้น
ไม่ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว ช่วยอาจารย์ก่อนนะเดี๋ยว
เรามา
ไม่ได้ส่งนะเดี๋ยว
แม่ กระดาษเอากระดาษ
ใครที่เป็นเจ้าของที่จองไว้นะครับไปรอที่รถบัสนะครับเดี๋ยวมีลูกจะเข็นไปให้นะครับ นะ เดี๋ยวเช็คชื่อนะ อ๋อใช่เลยใช่ใช่เพราะรถเป็นหนู นี่แม่ยายแม่ผมไปไหนไม่รู้ ไปแล้ว โอ้ยจ่าตายแล้วแจกรถบัส ยังไงเนี่ย
มันเป็นเจ๊
แกไปแล้ว เขาถามหาแม่เขาอยู่นะ
อ๋อคณะ คณะกฐินสามัคคีปทุมธานีนะครับ ขึ้นมาหาพ่อบนศาลาทุกคนนะครับ นะทุกคนนะครับ นะฮะพระอาจารย์ท่านมีเมตตานะครับ นะ ครับ นะครับ ขึ้นมานะครับปทุมธานีก่อนนะครับปทุมธานีก่อนนะครับ สายปทุมธานีเข้ามาก่อนเลยนะครับ นะ อย่าแยกกันนะครับสายปทุมธานีเข้ามาเลยครับ ได้ขอทำได้นะครับ วันนี้ให้กลับรถบัส สายปทุมธานีเข้ามาเข้ามาครับเข้ามาเข้ามา แม่ครัวเขามาบอกว่าใครยังไม่ทานข้าวเชิญที่ครัวด้วยนะครับคณะกฐินสามัคคีรถบัสนะครับนะฮะแล้วก็ปทุมเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยนะครับเข้ามานะ ขอขอบคุณแทนพระอาจารย์สมเด็จด้วยนะครับนะ ที่ได้มีเมตตา นะ ที่พ่อมาเป็นเจ้าภาพร่วมนะจากคุณวิชัยทองสมานนะครับ หรือนายธนชัยมณิที่ดึงพ่อมาได้มาร่วมบุญกันนะ ครับ ครับเจ้าแม่เดี๋ยวฉลองพระเดี๋ยวมากันอีกแต่นี่ผมจะมารถบัสครับผมจะใส่สายเดียวให้แม่ดูบนรถบัสครับ เข้ามาก่อนเลยครับรถบัสปทุมเข้ามานะครับอย่าแย่งกันนะครับเดี๋ยวได้หมดทีเดียวหลวงพ่อจะได้พักผ่อน นะครับคุณแม่จะกลับเลยเหรอกี่คนครับสายจันทบุรี กลับเลยเหรอจันทร์ใช่ไหม จันทร์เข้ามาสามคนเข้ามาจันทบุรีก็จะกลับแล้วอาจารย์ นะครับ เขาจะเดินทางก่อนปล่อยเขาลูกก่อนปล่อยให้จันทร์เข้ามาก่อนเข้ามา ต่อเข้ามาได้เลยครับมาทางจันทบุรีต่อเลยต่อเลยขอบคุณมากนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสายจันทบุรีนะถ้ามีโอกาสเราได้เจอกันอีกนะครับนะผมได้มาอีกนะครับสาธุสาธุแม่นะ
ได้รับ ของทางไปฮะ
ให้ครับปัจจัยต้องมาวางไว้หน้าหลวงพ่อนะเผื่อจะถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้เป็นหลักฐานนะครับนะฮะ ครับ เปล่าครับเวลาพระอาจารย์ก็พอดีเรียกทั้งรถบัสตรงนี้เขาเข้ามาก่อนรถบัสปทุมเข้ามารถบัสปทุมเข้ามาสายกฐินนะครับ นะ ไม่ต้องนั่งหรอกแม่เนี่ยแม่ผมเดี๋ยวน้อยแล้ว ฮะ คนน้อย